ครับผม Alee Vlog ครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ตรังนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมา street food ที่หนึ่งเป็นแหล่งอาหาร ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์ตามจุดตามตัวตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรด้านหน้าบ้าง ผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขนมจีนนะครับ น้ำยาครับ ว่าไปแล้วเรานั่งกินขนมจีนดีกว่า ลองดูมันแตกต่างกับที่เราเคยกินหรือเปล่า ขนมจีนจานละเท่าไหร่ครับ25 บาทครับเพื่อนๆเดี๋ยวเลือกอันนี้ดีกว่า เป็นกะทินะครับ ก็มีไตปลา อันนี้เป็นน้ำพริกนะครับเขียวหวาน ขอคนหน่อยเนาะ เขียวหวานไก่ครับ แล้วก็ น้ำยาป่า เออ ครับผม แล้วก็ผักเพียบ ผักเพียบครับ ผักมีอะไร ครับผม เดี๋ยวลองมาชิมกัน อยากทายดูไหมว่าผมกินกี่คำหมดเนี่ย ทายดีกว่า ไม่น่าอายคุณเยอะแยะ
ต่อไป
รสชาติจะจัดจ้านกว่าที่ เราเคยกินครับ กะทิข้นมี พริก ด้วยรูปแบบของแกงใต้ ผมกินพวกเนี้ย มันเป็นกะหล่ำปลีแล้วก็มี ด้วย กะทิครับ
จะกินก็เลย
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการกับเจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนคิดตังค์นะครับ ผมยังไม่อิ่มฮะผมรู้สึกว่ารสชาติถูกปากผม เดี๋ยวขอ จานดีกว่า
ค่ะขอเลยค่ะ
ผสมได้ไหมครับ
ผสมได้ค่ะ
ขอเป็นกะทิกับไตปลาแล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม ขายเยอะเลยวัยรุ่นนักศึกษาจากในเมืองตรังนะครับ ครับผม ครับ ครับร้านที่เรานั่งกินอยู่เมื่อกี้ขนมจีนป้ารมครับป้ารมคนไหนล่ะครับ อ๋อป้ารมอยู่โน่นนะครับ ครับผมขายมา30กว่าปีเจ้าเก่านะครับ ครับผม เดี๋ยว เช็คบิลก่อนครับผม ทั้งหมด4จานแล้วก็มี
อันนี้เบิ้ลสอง อ่า
อันนี้สองนี่สอง แล้วก็นี้หนึ่งสองสองนี่พิเศษไหมลูก
อันนี้พิเศษอันนู้นธรรมดา
อ๋อนี่พิเศษใช่ไหมพิเศษ 30 30อันนี้75 75กับ30 105 บาทจ้าไข่กี่ลูก
ใครต่อครับ
ไข่ต่อ115
115 บาท
จ้า
ถูกครับ พิกัดเซ็นเตอร์พอยต์ตรัง ลองแวะกันมาดูหากผ่านทางนี้ คือผมเคยถ่ายเพื่อนๆดูแล้วขนมจีนผมชิมเขมร กัมพูชาออกแนวเดียวกันเขมรพม่า หรือไม่ก็แม้แต่เส้นของอินเดียรสชาติ แตกต่างกันไปแม้กระทั่งประเทศไทยบ้านเราครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน ทั้งๆที่เป็นเส้นขนมจีนเหมือนกันแต่ทำไมรสชาติถึงได้แตกต่างกันแวะมานี่ดูตรงนี้ครับ ครับผมหลังจากเดินมาร้านป้ารมก็มีทางก็มีขาหมูน้ำพริกกะปิตรงต่อไป จริงๆอยากไปต่ออีกเยอะๆเลยแต่ตอนนี้สาเหตุเราเริ่มเห็นแล้วนะครับ พระพิรุณลงโทษ สงสัยขี้เกียจซักผ้าเยอะไปหน่อยนะฝนไม่ตกใส่ สาวไปด้านหน้านะครับ
เอาเลยครับ
สาวไปด้านหน้าตอนนี้ ด้านหน้าของผมเป็นร้านยำนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับก็เริ่มติดอยู่แล้วไม่แปลกที่นี่ฝนแปดแดดสี่เหมือนกันครับผม ด้านหน้านี้ผมเป็นขนมไทยเป็นขนมพื้นถิ่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ขนมอะไรบ้างครับ
อันนี้หนมด้วงค่ะ อันนี้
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 ใส่ไส้แล้วก็ขนมกรวยครับผมอันนี้ใส่ไส้ ขนมด้วงขนมด้วงภาคใต้บอกก่อนนะครับไม่เหมือนขนมด้วงของภาค กลาง ก็ขนมด้วงที่เราเคยกินก็ประมาณกับ ขนมขี้หนูนี่เอง แต่อันนี้ขนมอะไรครับ
อันนี้ขนมทอดค่ะอันนี้ที่นี่ก็เรียกระเบิด
ไส้อะไรครับ ไส้อะไร
เอาที่นี่เขาเรียกระเบิดครับ
ไส้ถั่วไม่ใช่มะพร้าวค่ะอันนี้ไส้ถั่ว
ถ้าเอาไปที่อื่นจะระเบิดไหมครับ
ไม่
ไม่
ที่อื่นก็เรียกขนมไข่เต่าไข่
โอเคยังปลอดภัยอยู่ครับถ้าไปกินที่อื่น ตรงนี้เป็นขนมไทยอีกแล้วนะครับ ฮะ อันนี้กินเล่นใช่ไหมครับ
ค่ะกินเล่นร้อยค่ะ
โอ้โหเก่งจังคนตรังกินพริกเล่นๆได้เลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่จะขายไตปลาแล้วก็ขนมจีนมาเลยนะครับ ไตปลาเหมือนกันหมดเหรอครับ
ไม่เหมือนค่ะ มันจะมีไตปลาใส่กะทิไม่ใส่กะทิน้ำเคยแล้วก็ขี้เด
อ๋อมีอันนี้อะไรครับ
อันนี้ไตปลาใส่กะทิค่ะ
อันนี้กะทินะครับ
ใช่ค่ะอันนั้นไตปลาไม่ใส่กะทิค่ะ
อันนี้ล่ะครับ อันนี้ไม่ใส่กะทิ
อันนี้ขี้เดค่ะ
ฮะ
ขี้เดค่ะ
ที่เด
ใช่ค่ะไตปลากระเดียค่ะ
เออ อ๋อปลากระดีนะครับ
ได้ค่ะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
น้ำเคยค่ะ
น้ำเคยอันนี้ขายที่ขออนุญาตสอบถามราคาเขาขายถุงเท่าไหร่ครับพี่
ถุงละ40 บาทค่ะชุด60 บาทค่ะ
ชุดละ 60 บาทก็คือชุดหนึ่งก็ได้ขนมจีนมาด้วยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขนมจีน20แล้วก็น้ำแกง40ค่ะชุดละ 60 บาทนะคะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
จ้าค่ะค่ะ
ครับ อันนี้ ขอโทษนะครับขออนุญาตถ่ายนะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวเหนียวสองดัง
ข้าวเหนียวสองดังนะครับดังเดียวไม่พอแล้วครับ
ดังเดียวไม่พอต้องถามคุณยายอยากรู้
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณยายก่อนข้าวเหนียวสองดังคืออะไรครับคุณยาย
ข้าวเหนียวปกตินี่แหละแต่ว่าข้าวเหนียวแบบโบราณโบราณเขาทำใส่กระทะใหญ่ๆนะ
อ๋อก็คือข้าวตังปิด
ไม่ข้าวเหนียวแบบนี้แต่ว่าคนละสูตรกันนี้
ทำให้ อ๋อครับอันนี้ใช้ข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียวมูนนี่เหรอครับคุณยาย
นี่ ค่ะนี่เนี่ยคนละเรื่องกันนู่นใน
ครับ อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูหลังร้านดีกว่าอันนี้ก็คือข้าวเหนียว
นั่นแหละข้าวเหนียวสองดัง ค่ะค่ะค่ะ ข้าวเหนียวมูนแล้วมาย่างใส่กระทะย่าง
เป็นข้าวเหนียวหุง น้ำมัน ครับไม่ยากน้ำกะทิโอเคคล้ายๆข้าวเหนียว
น้ำกะทิ
น้ำตาลน้ำกะทิได้
มูนเหมือนกันครับ คล้ายๆนะแต่ไม่ได้บอกว่าเหมือนนะครับผม
มีน้ำกะทิเกลือน้ำตาล
น้ำกะทิเกลือน้ำตาลเดี๋ยวจะถามสูตรเยอะเดี๋ยวเพื่อนเอาไปทำ
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป
ครับอันนี้ครับขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
30
ชิ้นละ30งั้นผมขอชิ้นหนึ่งแล้วกันครับขอลองชิมชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวอร่อยแน่นอน
ครับผมหลังจากที่เราได้ ข้าวเหนียวแล้วนะ
เอาได้นี่เอง
ขออนุญาตชิมเพื่อนดู
เดี๋ยวเอง ไปเลยเอาไปเลย
ออกรสหวานนิดนึงครับ ก็คือโอเคอ่ะสิ่งที่ผมชอบก็คือได้กลิ่นไหม้จาก ตรงข้าวเหนียวเนี้ยได้กลิ่นกระทะได้กลิ่นเทฟลอนออกมา อร่อย ชอบถูกใจครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับถูกใจครับ
หอมไหม
กินไปเลยก็ ประเภทอาหารจานเดียวครับขวัญใจนักศึกษาครับ อีกฝั่งนึงขนมปลอดภัย ที่เราไปชิมกันก่อนนะครับ นี่โตเกียว โต ครับผมขออนุญาต ถ่ายแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะฟ้ากำลังมืดมาเดี๋ยวพวกเราจะหนีฝนกันไม่ทันนะครับ แต่เอาจริงๆผมก็เก็บทุกอย่างให้ดูหมดแล้วแต่ว่าอาจจะเป็น เรื่องรายละเอียดก็ ยังอธิบายไม่หมดนะเดี๋ยว ต่อไป ไปตรังต่อเฮ้ยยังอยู่ที่ตรังนี่หว่าแต่เราจะไปไหนกันต่อ รอดูครับ